สวัสดีครับ วันนี้ช่องขวัญผวาสามสามสาม มีเรื่องคำทำนายฝันแม่นๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝันเห็นพระ ฝันเห็นพระสงฆ์ ฝันแบบนี้จะให้โชคลาภอะไรกับคุณ ฝันเห็นพระ แปลว่าอะไร มีใครเคยเห็นพระสงฆ์ในฝันบ้างครับ หลายคนคงอยากรู้ว่า เมื่อฝันเห็นพระสงฆ์จะแปลว่าอะไร วันนี้เรามาดูคำทำนายฝันกันเถอะครับ ฝันเห็นพระ ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นภายในบ้าน จะมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยๆ แต่คุณมักจะถูกนินทาให้ร้ายอยู่เสมอ ด้านความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองแล้ว จะมีช่องว่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็มอยู่อย่าให้ขาดนะครับ เดี๋ยวงานจะเข้าไม่รู้ตัว ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊ก ระวังจะโดนจับได้ ด้านการงานการเงิน การเงินเข้ามือขวาออกมือซ้าย เก็บเงินไม่ได้ เริ่มเป็นหนี้เป็นสิน กระทบกับชีวิตประจำวัน ระวังให้ดี ทุนรอนที่สะสมไว้ จะถูกนำออกมาใช้เพื่อการลงทุนการค้าบางอย่าง แต่คุณจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี คุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มจากเดิม ถ้าคุณฝันเห็นพระสงฆ์เยอะมาก คนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนา ศัตรูที่เคยไม่ถูกกันจะมาขอคืนดี ช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ด้านความรัก คนที่มีคู่ จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ส่วนด้านการเงินการงาน จะมีโชคทางการเงิน หรือลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท เรื่องการงาน อาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่างานหนึ่งงาน แต่ผลงานนั้นจะทำให้คุณสำเร็จผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ฝันเห็นพระเหรียญ ใครที่ชอบมีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน ช่วงนี้คุณไม่ควรพาคนนอกเข้ามาบ้าน เพราะจะเกิดเรื่องได้ง่าย หวังมีลูกจะได้มีลูก หวังข้อธุรกิจใหม่ก็จะได้ทำดั่งใจคิด จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ได้ความรัก ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นใน ในกันและกันทั้งสองฝ่าย ความสุขจะบังเกิดขึ้นกับคุณทันที ปัญหาคาใจกับความรักกับคนรัก ต้องค่อยแก้ อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรง มาหักหาน้ำใจกัน คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่นโดยไม่รู้ตัว จนเกิดปัญหาบ้านแตกได้ ด้านการเงินการงาน จะมีปัญหาเรื่องการงานประสานงาน ไม่ว่าจากคนสนิทหรือคนนอก แต่ก็จะฝ่าฟันผ่านไปได้ แค่ใช้ความพยายาม ควรระวังของมีค่าจะเสียหาย เครื่องจักรที่จำเป็นต่ออาชีพของคุณจะชำรุดจนต้องซื้อใหม่ การงานได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสายงานเป็นอย่างดี เลขมงคล สามเก้าแปด สามหกแปด สามแปด สามเก้า ห้าเก้า ถ้าท่านรับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปสาระดีๆ จากช่องขวัญผวา สามสามสาม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ